ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องที่ เป็นคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เรามาถึงวันศุกร์แล้วนะครับ มีเรื่องที่จะให้พี่น้องไปคิดอีกมากมาย เป็นอาหารฝ่ายจิตที่พวกเราได้บอกแล้วว่า มีความสำคัญไม่น้อยกว่าอาหารฝ่ายกายนะครับ ในวันนี้นักบุญเปาโลเขียนถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งก็บอกว่า ในการประกาศข่าวดีข้าพเจ้าไม่รู้สึกภูมิใจแม้แต่น้อย เพราะข้าพเจ้าจำเป็นต้องประกาศอยู่แล้ว คือวันรับศีลล้างบาปพี่น้อง เราทุกคนนั้นนะได้รับคำสั่งจากพระเป็นเจ้าบอก เอาละจากเด็กเนี่ยโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่อย่าลืมนะปากมีไว้สำหรับประกาศเรื่องของพระองค์ และพวกเราทำกันได้อย่างก็ไม่รู้ละ หากข้าพเจ้าไม่ประกาศข่าวดีท่านบอก ข้าพเจ้าย่อมได้รับความวิบัติวิบัติแก่ข้าพเจ้า ที่ไม่ประกาศข่าวดี โอ้โห มันเป็นเรื่องที่ ท่านพิจารณาดูตนเองแล้ว รู้สึกว่า มี น้ำหนักในการที่จะตอบสนองน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าทุกอย่างมีเป้าหมาย นาฬิกาที่พี่น้องใส่ในนั้นน่ะคนที่ทำก็มีเป้าหมายเหมือนกัน เราต้องใช้ตามเป้าหมายของเขาคือดูเวลา ไม่ใช่เอาไว้สำหรับอย่างใดอย่างหนึ่ง จักรยานก็มีไว้สำหรับขี่ไม่ใช่ไปเอาไปแช่ไว้ในในน้ำหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อมันมี เป้าหมายทุกอย่างมีเป้าหมายมนุษย์เราก็เกิดมาก็มีเป้าหมายเหมือนกันคริสตชนที่เราได้รับศีลล้างบาปแล้วก็มีเป้าหมายเหมือนกัน เป็นเป้าหมายที่จะต้อง ประกาศข่าวดีว่าพระเป็นเจ้ารักมนุษย์ทุกคน และพระเป็นเจ้าให้พวกเราเป็นพี่น้องกัน เราไม่มีศัตรูเรามีแต่เพื่อนเพราะเราเป็นลูกของพระเป็นเจ้าจริงไหมครับพี่น้อง และท่านยังเขียนอีกว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยเหมือนกับนักวิ่งที่อยู่ในลู่พี่น้องก็เห็นนักวิ่งเขาเป็นยังไงวิ่งแข่งอย่างมีจุดหมาย ไม่ใช่สเปะสปะ ข้าพเจ้าไม่ได้ชกอย่างคนชกลม เขาเรียกมวยวัดพี่น้องถ้านักมวยที่ ที่ไม่ถึงใจนี่ก็บอกมวยวัดแต่ข้าพเจ้าเคร่งครัดต่อร่างกายเพื่อบังคับให้ร่างกายอยู่ใต้อำนาจของข้าพเจ้าด้วยเกรงว่าหลังจากที่ได้เทศสอนคนอื่นแล้วข้าพเจ้าอาจจะถูกตัดสิทธิ์เพราะผิดกติกา การที่นักบุญเปาโล พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าท่านวิพากษ์วิจารณ์ตนเองนั่นแหละวิจารณ์ตนเองก็เพื่อจะได้ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อจะได้ความมีความก้าวหน้าในชีวิตถ้าหากเราประเมินตนเองก็เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อจะให้เราได้ก้าวหน้าเพื่อจะได้มีการพัฒนาตนเองการแก้ไขตนเองแต่ถ้าหากว่า เรา ลืมตนเองบ้างนะครับลืมตนเองลืมที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งที่สุดเนี่ย ก็เพื่อจะได้ ไม่ตัดสินคนอื่นไงครับพี่น้องแต่ว่าการที่บอกว่าต้องวิ่ง เพื่อสู่เป้าหมายปลายทางและรับรางวัลเนี่ย ท่านพูดแรง ว่าถ้าเรา ไม่ทำจริงๆเราจะไม่ถึงปลายทาง ดังนั้นท่านก็หวังดีต่อพวกเราแล้วนะครับพวกเราก็จะต้อง เลียนแบบอย่างท่านส่วนในพระวรสารนั้นพระเยซูเจ้าเล่าคำอุปมา ว่าคนตาบอดจะนำทางคนตาบอดได้หรือ ทั้งคู่จะตกลงในคูไม่ใช่หรือพี่น้องคงไม่เห็นคนตาบอดนำคนตาบอดแต่พระเยซูเจ้าพูดได้เห็นชัดเลยว่า ใครที่ฝืนเป็นคนตาบอดนำคนตาบอดมันก็จะตกลงไปในหลุมได้พวกเราก็มีบอดสองอย่างนะครับ บอดฝ่ายกายและฝ่ายวิญญาณ หลายครั้งพวกเราไม่ได้ดูเราว่าฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ยตาของเราอาจจะเป็นต้อกระจกหรืออาจจะเป็นหนักกว่านั้นนี่อาจจะเป็นต้อเนื้อ คือ ทรุดไปเรื่อยๆจนมองอะไรไม่เห็นเนี่ยเพราะ กิเลสตัณหาและบาปที่พวกเราทำเป็นประจำ จนมันเป็นความเคยชินนะพี่น้อง แล้วในที่สุดตาฝ่ายวิญญาณของเราก็จะใช้ไม่ได้เหมือนกับตาที่ฝ่ายกายถ้าพวกเราปล่อยปละละเลยนะครับ พวกยังบอกว่าทำไมท่านจึงมองดูเศษฟางในดวงตาของพี่น้อง แต่ไม่สังเกตเห็นท่อนซุงในตาของตนเองเลยจะต้องมาพิจารณาวิพากษ์วิจารณ์ตนเองจะต้องมาทำการประเมินตนเองแล้วก็จะต้องดูว่า สิ่งที่ ควรจะทำมากที่สุดเป็นอะไร เวลาที่ อยู่บ้านเณรก่อนนี้เคยพาเด็กเณรไปรักษาที่คลินิกของหมอคนหนึ่ง โอ้โหเขาจากข้างนอกก็ได้ยินเสียงดุ ดุคนไข้ ฮะ บอกแล้วไม่เชื่อ ดูแต่บุหรี่อย่างนี้ไม่นานก็ตายโอ้โห ไอ้ข้างข้างในก็เสียงพูดอ่อยๆหมอมันอดไม่ได้นะมันอดไม่ได้ก็ตายเร็วๆนะสิ เราหลังจากที่หมอเขาตรวจเสร็จแล้วคนไข้เดินออกมาก็เห็นหน้าตาไม่ดีเลย หมอก็ ก็เครียดอ่ะ ดุคนไข้จนเครียด หลังจากนั้นหมอก็ ก็ล้วงบุหรี่จากกระเป๋าขึ้นมาดูดพ่อก็เลยท้วงติงบอกหมอ นี่ไปดุแต่คนอื่นนะแล้วตัวเองก็มามาดูดซะเองอ่ะมาสูบซะเองอ่ะ หมอก็บอกคุณพ่อ มันมันเครียดนะ <laughs> ดูแล้วเหมือนกับว่าสอนคนอื่นแต่แล้วตัวเองก็ยังทำเหมือนเขา ก็เอาละความอ่อนแอของมนุษย์ก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่พวกเราก็จะพยายาม ที่จะเป็นผู้นำคนอื่นด้วยตัวอย่างที่ดีของชีวิตไม่ใช่หรือครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์